อันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เนาะ เดี๋ยวไปโอเลอร์แม่หยอคีนะ แม่หยอคีเนี่ยโอเลอร์ ตำบลแม่สึก อำเภอแม่แจ่ม ไปกี่แม่เนาะ พาตี่เดลอ ซาซา เด้อ พาตี่ อเป้อป้านะ แล้วก็แห่ซื้ออุสก็ทานะ เดี๋ยวพวกนั้นแล้วติวทาที่
มอ ยี นอ กีจอมาลอนา นอเกจอมาลอ นือมีละแต่บากอซา นือเมละแต่บากอ ซาลาเลดือลอ เลดือลอ ลอดือเลแลแปรแปรมา อานีตือซี นอกี จอมาลอมอ นอกีจอมาลอ นือมีละแต่บากอจอ นือมีละแต่บากอจอ นอกี จอมาลอนา นอกีจอมาลอ Nư la lư gò chư la ha. Nư la lư gò chư la
lư ha.
Xí cô trái.
Pa mư o thi plư thi mui. Pa mư o thi plư thi mui. O ne da cho mô khlo mi. O ne da cho mô khlo. Pa mư te gò mư te so. Pa mư te gò mư te so. Te ne da lơ ta ku lo. Te ne da lơ ta ku lo. Pa mư te gò mư te ha. Pa mư te gò mư te. Te ne da lơ mư che gua. Te ne da lơ mư che.
Yo. Cha, sa sa u da tha, chu za lu me, me na. Go mo ปรามีตี กอกอ ซอซอ และปรามีตี กอกอ ซอซอ ตีนาดา เกจอ เกจอ ตีนาดา เกจอ เก ปรามีตี กอกอ ซอฮา ปรามีตี กอกอ ซอ ตีนาดา ลือมือเชกว่าและตีนาดา ลือมือเช มาลอ ฮะ เดี๋ยว 我这上面你咋走到这了吧？你咋走到我的？
พาตี่ดังเขากันเลยเด้อ พาตี่ส่าซา ซาก็เชื่อเราไว้โล ไม่ให้เอาได้ละ ซาเชื่อซาเมื่อพาตี่เล่นน้ำหมด ตามเด้อ